เว็บร้อยเก่าครับ สตาร์ทไม่ติด เปลี่ยนหัวเทียนแล้วปลั๊กหัวเทียนแล้วไฟเริ่มออกดีแล้วครับ ที่แรกปลั๊กหัวเทียนกับไฟไม่ค่อยออก เมื่อเปลี่ยนออกมาแล้วไฟออกดีแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้ระบบน้ำมันมีปัญหาต้องล้างคาบูเช็คเครื่องครับ ครับ
ก็เราเติมเงินตั้งสองพันนู้นน่ะ ไปกดหมูทีเดียวนอกนั้นกดบ้านช่วยเก็บอย่างเดียวเลย เอาข้าวเหนียวถังนึงข้าวเจ้าสี่ถัง ทุกปีเลยนะ นาน เป็นมอดสมังเยอะ
ป่วยเขาเอาน้ำเติมรถเปล่าวะ
มานะ
ขั้นตอนนี้คือการทำความสะอาดภายนอกก่อนครับทำให้มันสะอาดก่อนครับ เศษฝุ่นจะได้ไม่เกาะเข้าไปข้างในครับ
กี้ มีว่ากิ้งมีแต่ไก่นะหมูเขาไม่มีเนื้อเขาไม่กินเนื้อ
เราโทรไปหาที่ไหนเดี๋ยวรหัสเขาไปตรงไหนก็หาผมเนี่ยรหัสโทรศัพท์ไหนนะ
โอ้ตื่นตีสี่อ่ะ หลับไม่หิวเลยอ่ะ ยำเขาก็มีขายนะกู วันสดอ่ะ
สากลเนี่ยเมื่อก่อนทำยำอร่อยเยอะ
ต้องทำแซ่บๆเนาะไปเด็กเนาะ
ขั้นตอนนี้คือการแยงรูเข็มหนูน้ำมัน ลมหนูอากาศ ใช้ลวดเล็กๆลดลวดแปลงสปริงครับ เล็กๆในการแยงรูครับ ช่วยให้ รูมันโล่ง น้ำมันเดินได้สะดวกครับผม
กินโยเกิร์ตก่อนหรือว่าจะอาบน้ำก่อน เคยได้ไปเที่ยวกัน
บอกยากเกี่ยว บอกกันไม่ได้เหรออาบน้ำสองนาที
พี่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 เราปลาที่ไหนปลาตัวที่แล้ว เป็น ที่ของ ตัวเต่า พี่พี่กินปลาตามมันตัว ตัวใหญ่ก็ไก่อะไรที่มันไก่สามเดือนโอ้ยที่ถึงไม่ใหญ่ ที่เป็นของแบบของแดงของดีแดง
โอ้ย
ปลาแซลมอนเนี่ย
น้ำก็พอกิน เอาน้ำอะไรที่จะดีก็ใส่เลย
บอกพี่ซีเลยพักห้านาทีก่อนอาบน้ำก่อนโทรหาใหม่
การปรับจูนอากาศคาร์บูเรเตอร์รุ่นเก่าครับ อันดับแรกคือการปิดเครื่อง แล้วก็ มาตั้ง รอบเครื่องให้สูงขึ้นนิดนึง แล้วก็จากนั้นก็ มาปิดอากาศ ตัวจูนตัวอากาศครับ ปิดให้สุดแล้วก็ค่อยๆคลายออกมา แล้วฟังเสียงรอบเครื่องให้สูงที่สุด ในที่ พอสูงสุดแล้วก็หยุดตรงนั้นแล้วก็มา ปรับตัว ตัวเดินเบา ให้อยู่ในรอบเครื่องที่ปกติครับ ฟังดูว่ามันพอดีกัน balance กันแล้วก็จุดนั้นนะครับ ถือว่าจูนสำเร็จครับ โอเคครับ